คุณผู้ชมคะยังคงติดตามกรณีที่คุณลุงที่เป็นคนขับรถแท็กซี่ถูกฟันจากคนขับรถทัวร์นะคะตอนนี้ก็ยังมีความพยายามที่จะติดตามหาคนขับรถทัวร์ที่ก่อเหตุอยู่ค่ะขณะเดียวกันตำรวจก็ได้พบภาพจากกล้องวงจรปิดที่จะเป็นหลักฐานบางส่วนแล้วนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าทีมข่าวของเราก็ได้พาสิบตรีวีระเดชตันวิเศษโชเฟอร์แท็กซี่เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุค่ะก็อยู่บนถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่ สี่สิบห้า จังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับตำรวจสภ.กลางดงเพื่อจะไปตรวจดูกล้องวงจรปิดนะคะ ซึ่งกล้องหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยตำบลกลางดงบันทึกภาพขณะที่รถทัวร์คันหนึ่งแล่นผ่านในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบเจ็ด นาทีต่อมาในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีรถของคุณลุงวีระเดชขับผ่านไปจอดหน้าการไฟฟ้าโดยคุณลุงเดินลงมาจากรถเพื่อไปหยิบฝากระโปรงที่ตกอยู่ข้างทางมาไว้ในรถตรงตามที่คุณลุงบอกไว้ค่ะ ซึ่งตำรวจสภ.กลางดงอยู่ระหว่างหาหลักฐานและพยานที่เห็นเหตุการณ์ส่วนกรณีที่คุณลุงบอกว่าหลังถูกคู่กรณีใช้มีดฟันได้ลงไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจที่อยู่ข้างทางทางผู้บังคับการตำรวจทางหลวงยืนยันว่าจากการตรวจสอบไปยังจุดบริการประชาชนในช่วงเวลานั้นไม่มีการตั้งด่านแต่อย่างใดนะคะทีมข่าวก็ได้พาคุณลุงไปดูจุดป้อมดังกล่าวอีกครั้งก็พบว่าเป็นป้อมของสภ.กลางดงซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าคุณลุงใช้เสียงเรียกเบาเกินไปค่ะ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางฝ่ายบริหารการเดินรถจตุจักรของบขส.ก็ได้เรียกรถทัวร์ของบริษัทภูกระดึงทัวร์ที่รับส่งผู้โดยสารในช่วงเวลานั้นมาตรวจสอบและให้คุณลุงได้ไปดูด้วยนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่ขนส่งหมอชิดจะไปติดตามความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณวัชราคะเชิญค่ะ
คุณประวีณมัยครับตอนนี้ผมอยู่กับสิบตรีวีระเดชนะครับตอนนี้ก็มีอาการหน้ามืดเป็นลมนะครับตอนนี้จำเป็นต้องให้นั่งพักก่อนเนื่องจากว่าเดินทางมาจากสภ.กลางดงนะครับซึ่งไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่นั่นนะครับซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ทางบขส.ก็ได้นำรถที่คุณลุงกล่าวอ้างถึงนะครับเป็นรถของบริษัทภูกระดึงทัวร์ทั้งหมดสามคันมาให้ทางคุณลุงได้ชี้ตัวพนักงานรวมไปถึงดูลักษณะของตัวรถว่าตรงตามที่คุณลุงได้เห็นหรือเปล่านะครับซึ่งก็มีรถของบริษัทภูกระดึงทัวร์นะครับหมายเลข ยี่สิบเก้าขีดสิบสี่หมายเลข ยี่สิบเก้าขีดยี่สิบหก นะครับและอีกคันหนึ่งคือหมายเลข ยี่สิบเก้าขีดยี่สิบสาม นะครับก็คือคันนี้แต่ว่าคันนี้พิเศษหน่อยนะครับมีการตรวจสอบก็พบว่าบริเวณกันชนมุมขวานะครับ ก็เป็นรอยบริเวณนี้นะครับซึ่งทางพนักงานขับรถก็บอกกับเราว่าเกิดจากการชนกับรถอีกคันหนึ่งภายในอู่นะครับตัวนี้ชนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอันนี้เป็นพนักงานขับรถครับ
วันที่ สิบสองเดือนสิบเอ็ดห้าแปดครับผม
ครับก็คือ
เป็น
ไม่ได้ไปชนกับใคร
ไม่ครับ
ชนกับรถในอู่
ใช่ครับส่วน
ยืนยันนะครับ
ครับยืนยันครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นภาพรถนะครับล่าสุดบรรยากาศณตอนนี้เราก็จะเห็นว่าก็มีพนักงานขับรถนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่รวมไปถึงทางบขส.นำมาให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและชี้ตัวเพื่อที่จะ เป็นการระบุให้ชัดเจนนะครับว่าใช่หรือไม่นะครับโดยพันตำรวจโทวิรัตน์ทรัพย์ประเสริฐสารวัตรสืบสวนสภ.กลางดงพร้อมกับนายจักริดจาเมืองหัวหน้างานบริหารการเดินรถจตุจักรบริษัทขนส่งจำกัดนะครับให้สิบตรีวีระเดชมาตรวจสอบลักษณะของรถซึ่งจอดอยู่ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองแห่งนี้แล้วก็ชี้ตัวพนักงานบริษัทที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นคนเดียวกันกับที่ทำร้ายร่างกายหรือไม่นะครับตอนนี้คุณลุงก็น่าจะพอให้ข้อมูลได้นะครับคุณลุงครับรถทั้งสามคันที่จอดอยู่ตอนนี้ครับดูแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ
โดนหลอกครับ
โดนหลอกทำไมถึงโดนหลอก
คือคือรูปลักษณ์ของของท้ายรถเนี่ยถูกต้องหมดทุกอย่างชื่ออ่า เอฟ บี อะไรอย่างเงี้ยถูกต้องชื่อถูกต้องไอ้ป้ายอยู่อย่างนี้ถูกต้องไอ้บขสนี่ถูกต้องแต่แต่ตัวภูกระดึงเนี่ยชื่อบริษัทเนี่ยมันมันไม่ใช่แบบนี้ครับ
ครับ ครับ
มันมันมันจะเป็นโค้งๆแบบเหมือนเบนซ์อะเมอร์เซเดสเห็นไหม
ครับ
มันจะเป็นดูเมอร์เซเดสอะนะ
ครับ
ถ้าถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นครับ คือคือรถอันนี้ผมยืนยันว่าสามคันนี้โดนหลอกหมดนะ
คันที่โดนหลอกไม่ใช่
ครับ
แล้วอะไรที่จะพอบ่งบอกได้ว่าเป็นรถทัวร์ที่ไปเบียดลุงแล้วก็ไปชนลุงเนี่ย
ก็คือรถมันสภาพมันถูกต้องหมดครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ชื่อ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 ของที่เขียนน่ะมันไม่ใช่แบบนี้
ด้านหลังนะครับพนักงานล่ะครับที่นำมาให้ดูเนี่ย
อ่าพนักงานคนขับก็พอพอพอรับได้เพราะเป็นผอมสูงเพราะอย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังเนี่ยมัน
และที่เห็นอยู่นี้ใช่ไหมครับทั้งหมดนี้
อ่าคล้ายๆคือจะให้ผมร้อยเป๊ะแบบนี้มันผมไม่นั่นแต่แต่ผมใกล้เคียงมากถูกต้อง
ยังไม่ยืนยันนะครับ
อาจจะไม่ยืนยันครับ แล้วรถนี่โดนสามคันเนี่ยโดนหลอกแน่นอน
แล้วจะให้เจ้าหน้าที่ทำยังไงต่อจากนี้ครับ
ก็ก็แล้วแต่ท่านครับเพราะว่าท่านเป็นผู้เสียผมเป็นผู้เสียหายรถได้ผมทำไงคือผมผมผมไม่ได้ใส่ร้ายเขานะครับคือคือเดี๋ยวว่าเอ้ยคันนี้เราถือว่าผมอาจจะดูผิดก็ได้ใช่ไหมนี่เราพูดกันตรงๆใช่ไหมแล้วผมดูผิดก็ได้แต่ตอนนี้
อ่ะลุงลองหันมาฝั่งนี้นะครับลองหันมาฝั่งนี้ คือพอจะจำเขาหลางบ้างได้ไหมอ่ะ
อ่ะก็มีคนคนขับคันนี้ที่ที่ผมผอมเมื่อกี้พอพอใกล้เคียง
ลองหันดูนะ
พอใกล้เคียงครับ
หันมาฝั่งนี้นะครับ คือนี่เป็นพนักงานขับรถทั้งสามคันนะครับที่นำมาให้ตรวจสอบแล้วก็ให้คุณลุงนะครับได้ชี้ตัวคุณลุงครับคนไหนที่ใกล้เคียง
คนนี้ครับใกล้เคียงที่สุด
ใกล้เคียงมากที่สุด
ครับผม
แล้วคนอื่นนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่อ้วนอย่างนี้ไม่ไม่นั่น
คนอื่นไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับสองคนนี้ไม่ใช่แน่นอนคนนี้ใกล้เคียงที่สุด
ครับผมอันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากคุณลุงนะครับบอกว่ารถทัวร์ทั้งสามคันที่นำมาให้ตรวจสอบรวมถึงพนักงานขับรถนะครับที่มาให้ชิดตัวทั้งหมดนี้ไม่ใช่นะครับแต่ก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นรถทัวร์ของภูกระดึงทัวร์หรือไม่นะครับแต่ว่าจากคำให้การของคุณลุงที่บอกว่าสติกเกอร์ เอส บี แบตเตอรี่รวมไปถึงภูกระดึงทัวร์ที่ติดอยู่บริเวณด้านหลังรถนะครับตัวนี้ก็มีส่วนที่คล้ายกันมากที่สุดอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับคุณปวีณมัยครับ
ค่ะขอบคุณคุณวัชรานะคะก็เดี๋ยวรอการติดตามจากทางเจ้าหน้าที่จะได้รู้นะคะว่าจริงๆแล้วคนที่ทำร้ายคุณลุงนั้นเป็นเจ้าของรถทัวร์คันไหน
ครับ อืมอืมก็ต้องตามต่อนะ
ค่ะ ค่ะ